วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จพร้อมด้วย ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่น ไปยังพระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตดุสิต ทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่น ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมในเหตุการณ์ธรณีพิบัติคลื่นสึนามิ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ณ บริเวณเขาหลักจังหวัดพังงา คุณพุ่มเกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ เมืองซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อคุณพุ่ม แทนคุณภูมิ เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีความหมายว่าผ่านพุ่ม คุณพุ่มมีพี่สาว คือท่านผู้หญิงพลอยไพลิน และน้องสาว คือท่านผู้หญิงสิริกิติยาหลังจากเรียนจบเกรด สิบ Special Class ที่ Torrey Pines High School แคลิฟอร์เนีย คุณพุ่มได้ตามเสด็จ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี กลับมาอยู่ที่เมืองไทย เข้าศึกษาในโปรแกรมพิเศษที่โรงเรียนสาธิตเกษตรศาสตร์ และศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ เอกพลศึกษา ความสามารถทางด้านกีฬาของคุณพุ่มปรากฏตั้งแต่วัยเยาว์ เช่น ว่ายน้ำ เจ็ตสกี ฟุตบอล ยิงปืน เทควันโด แบดมินตัน ขี่ม้า นอกจากนี้ยังทำนายปฏิทินร้อยปีได้อย่างแม่นยำ คุณพุ่มเป็นผู้มีจิตสำนึกจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และมีความเป็นไทยแท้ มีน้ำใจ มีเมตตาต่อคนอื่น สุภาพอ่อนโยน ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงาม จึงทำให้คนรอบข้างมีความสุข และมีจิตใจที่ฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนา โดยเคยบรรพชาเป็นสามเณรเพื่อศึกษาธรรมะ และสืบทอดพระพุทธศาสนา ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ร่วมปฏิบัติหน้าที่ตำรวจม้า ในพระราชพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หลังจากคุณพุ่มถึงแก่อนิจกรรม ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงก่อตั้งมูลนิธิคุณพุ่มขึ้น เพื่อสร้างสาธารณกุศล และสาธารณประโยชน์แก่เด็กและเยาวชนทั่วประเทศ รณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด จัดฝึกอบรมลูกเสือ To be number one เพื่อคุณพุ่ม ส่งเสริมเด็กและเยาวชนให้เป็นคนเก่งและดีมีคุณธรรม จากนั้นเสด็จไปยังสุสานหลวง วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงวางพวงมาลัยณอนุสาวรีย์เจ้าจอมมารดาอ่วม ซึ่งเป็นสถานที่บรรจุพระสรีรังคารและสรีรังคารของราชสกุลกิติยากรและสมาชิก รวมทั้งสรีรังคารของคุณพุ่มเจนเซ่น ทั้งนี้เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ในการพระราชทานเพลิงศพคุณพุ่มเจนเซ่น ณ วัดเทพศิรินทราวาส